น้องวัดน้องวัด
ครับ
ผู้ใดมาหานั่นน่ะ
พ่อใหญ่หนวดนายห้อยงัวตอนนั้น
เพิ่นมาหาหยังบอกเนี่ย
ไม่บ่บอกดอก
ห้วยบอกเนี่ยบอกเนี่ย
บ่บอกดอก <laughs> เด้ พ่อใหญ่พ่อใหญ่
เฮ้อ
นายห้อยงัวพ่อใหญ่หนวดหนวดที่มาบ้านเฮามื้อก่อนนี่แหม
แม่นหยังเพิ่นมาหยังล่ะลูก
เพิ่นมาถามซื้องัวแม่งามเฮาเพิ่นให้ต้องสี่หมื่น
หืม
พ่อใหญ่สิขายบ่
อ๋อบ่ขายแล้วราคาเก่าสิขายแปดหมื่น
เอ้าคือแพงขึ้นหน้าแท้พ่อใหญ่
งัวแม่งามเฮาได้ผสมกับพ่อพันธุ์งัวงามงัวเทศของกำนันโยบ้านกอศรีสมเด็จเราได้ล่ะแม่นขายทั้งแม่ทั้งลูกในท้องแปดหมื่นยังถืกเลยวัดเอ้ย
ห่วยว่าสิได้ขายในหน้าจักสองพันอยู่แหมว้า อดเลย
เพิ่มราคาพัฒนาสายพันธุ์วัวด้วยพ่อพันธุ์วัวงามตัวใหญ่สูงสง่ามีราศีฉายาเจ้านำโชควัวหนุ่มแข็งแรงสายพันธุ์ผสมบลาซินบลามั่นพ่อพันธุ์เจ้านำโชคฟาร์มกำนันโยกำนันกิติศักดิ์พันโพคากำนันบ้านกอหมู่ที่สามตำบลศรีสมเด็จอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดยินดีนำพ่อพันธุ์วัวงามเจ้านำโชคไปให้บริการถึงฟาร์มถึงบ้านท่านราคาเป็นกันเองอย่าลืมเพิ่มราคาพัฒนาสายพันธุ์วัวครั้งใดนึกถึงพ่อพันธุ์วัวงามเจ้านำโชคกำนันโยบ้านก่อศรีสมเด็จศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง หก สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง หก สาม ฟาร์มกำนันโยบ้านก่อศรีสมเด็จ
ใจบนค่าเด็กผู้หญิง